สวัสดีค่ะ ทางเลือกทางรอดมะเร็ง วันนี้เรามาทำผัดไทยกุ้งเด้งเส้นโปรตีนไข่ขาวกันค่ะนางเอกของเราวันนี้จะเป็นเส้นโปรตีนไข่ขาวยี่ห้อนิ่มๆค่ะ และวัตถุดิบอื่นๆมีดังนี้ค่ะ 1. เส้นโปรตีนไข่ขาวยี่ห้อนิ่มๆ1ห่อ 2. กระเทียมจีนสับ3กลีบ 3. เต้าหู้ถั่วเหลืองหั่นเต๋า 4. กุ้งเด้งลวกสุกแล้ว 5. ไข่ไก่2ฟอง 6. ถั่วงอก 7. ใบกุ้ยช่ายหั่นท่อน 8. น้ำซอสผัดไทย อยากได้สูตรทักมาค่ะ 9. น้ำมันรำข้าว3ช้อนโต๊ะ สูตรนี้จะตัดวัตถุดิบที่เป็นกุ้งแห้งฝอยแดงออกไปนะคะ เพราะว่าไม่ดีต่อสุขภาพของผู้ป่วยค่ะ แต่ถ้าใครทำกุ้งฝอยแห้งทานเองไม่ใส่สีนำมาใส่ได้เลยค่ะ วิธีทำเริ่มค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำมันลงไป1ช้อนโต๊ะตอกไข่2ฟอง แล้วขยี้ไข่ให้สุก เมื่อไข่สุกดีแล้ว เราจะตักพักไว้สำหรับใช้โรยหน้าตัวผัดไทยตอนท้ายค่ะ จากนั้นใส่น้ำมัน2ช้อนโต๊ะ เทกระเทียมลงไปผัดให้หอม แล้วนำเต้าหู้ลงไปผัดให้เหลือง ตามด้วยกุ้งเด้งที่เราลวกสุกแล้ว และใส่ตัวน้ำซอสผัดไทยที่เราทำไว้ ผัดให้เครื่องทุกอย่างเขาดูดซึมเข้ากับตัวน้ำซอส แต่สูตรนี้จะใส่ถั่วงอกกับผักกุ้ยช่ายก่อนผัดเส้นนะคะ เพราะเส้นโปรตีนไข่ขาวเขาสุกและพร้อมทานเรียบร้อยแล้วค่ะ และตัวเส้นจะมีความนิ่มหากใส่ก่อนจะทำให้เส้นเละได้ค่ะ เมื่อตัวเส้นดูดกับตัวน้ำซอสแล้ว เรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ และหน้าตาของผัดไทยกุ้งเด้งเส้นโปรตีนไข่ขาวที่ได้ในวันนี้ค่ะ สนใจเพิ่มโปรตีนอัลบูมินในเลือดให้กับผู้ป่วย ด้วยเมนูเส้นโปรตีนไข่ขาว เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ค่ะ